Your house, Mom, your house.
Yes.
อืม
Yes. You can see it from.
บ้านพ่อแม่ย่าโจนน่ะนะจ๊ะ
That's how it was.
เออ หลังใหญ่มาก
There.
yeah แต่ก่อนพี่น้อง มุเจ้าคิดเอาว่าสมัยก่อนกี่ปีที่แล้วคุณย่าขายได้ตั้งเกือบ 300,000ถ้าเป็นทุกวันนี้คือล้านเนาะค่ะล้าน
You see,
ปอนด์
what they've done now,
ล้านปอนด์เชียวถ้าทุกวัน นี้
it's a lot bigger.
They do now, yeah.
You see, down there
Yes.
was like we put bicycle in there and not like well, all sorts of stuff really.
Yes.
All things on there. Well, all this now, it's all been made
อื
into big
ม
one family, one house.
Yes. This your garden, Mom?
Yes.
อืม อืม ตั้งแต่ก่อนค่ะ บ้านพ่อแม่ เพิ่นนะคะ
It's a big, a big place it was.
เพิ่นขายไปแล้วขายนานแล้วตั้งแต่พ่อเพิ่นเสียพ่อย่าหมายถึงแม่คุณย่าเสียไปก่อน แล้วก็พ่อคุณย่าอยู่คนเดียว แล้วก็หลังจากพ่อคุณย่าเสียก็ขายเลยเนาะเพิ่นบอกให้เก็บไว้อยู่แต่ว่าย่าไม่เก็บเพราะว่าย่าบอกว่าไม่ชอบลักษณะบ้านนะน่ากลัวเพิ่นว่า <laughs> ไมเคิลก็กลัวนะพี่น้อง แต่ว่าไม่แล้วแต่นะคะ คุณย่าเลยขายพี่น้องค่ะ สมัยก่อนคิดเอากี่ปีที่แล้ว200,000กว่านะที่คุณย่าขายนานนานนานแล้วนะพี่น้อง ถ้าทุกวันนี้เป็นล้านค่ะเนาะเป็นล้านปอนด์ถ้าคุณย่าเก็บไว้
You see, it's different now. We couldn't get roof on here.
อืม
You know what I mean? A top here.
Yes, yeah.
Look, you couldn't do it.
Oh, you
Wasn't allowed.
Oh, before you're not allowed to do.
Yeah. But then afterwards,
What you mean? Roof? You mean roof? Roof?
yes, make it higher up.
Higher อ๋อย่าบอกสมัยก่อนทำให้มันสูงขึ้นไม่ได้มันไม่
Yeah.
allow คือเขาต้องขออนุญาตรัฐบาลเนาะแต่ตอนนี้เขาทำย่าว่าทำเป็นเท่ากันหมดเลย
Yeah.
แบบว่าสวยตอนนี้เขาทำใหม่
Yeah. But now they could do this, you see.
Yeah, now they do the same the same เด้อ
Yeah.
Mom, the same ไอ
Yeah.
same height, yeah. คนที่ซื้อใหม่ทำใหม่แบบสูงสวยย่าบอกเขาทำ
See,
Your mother say.
that Michael goes live there, you see.
อ๋ อ
It'd be his stuff.
Yeah. <laughs> My mother always say เพิ่นว่าให้ไมเคิลไปอยู่บ้านหลังนั้นนะเพิ่นว่า ยกให้ไมเคิลเพิ่นว่าไม่บอกว่าดีแล้วล่ะแม่ที่เธอขายเพราะไมเคิลไม่ชอบนะ <laughs> เนาะไอ้บอกว่ามันเป็นแบบว่ามันเหมือนบ้านโบราณลึกลับซับซ้อนแต่ว่าคนเขาซื้อใหม่นะเขาทำใหม่มันก็ดูสวยนั่นแหละจ้ะพูดถึงสมัยก่อนมันก็ดูน่ากลัวแหละบ้านข้างในค่ะของคนอังกฤษมันจะมืดๆเนาะไมเคิลว่าแล้วก็มันหลายเยอะพื้นที่เยอะด้วย แล้วพี่น้องหลังมันใหญ่ คุณย่าเลยไม่ชอบ คุณย่าเลยขาย ดูภาพเก่าๆก็ได้ยิ้มพี่น้องจ๋า
That used to be, oh, what did they call it? One of these. Great big thing it was.
ย่า ดอกไม้บ้านคุณย่าเราถ่ายไว้พี่น้อง วันนี้น่ะ ไปจัดห้องให้คุณย่าแล้วก็เลยอุ้ยฉันมีโอกาสเอารูปออกมาจะถ่ายไว้ในโทรศัพท์ตัวเองนะคะ พี่น้องค่ะ จะเอาให้ทุกคนได้ดูด้วยว่าคนสมัยก่อนๆเป็นยังไงบ้าง อันนี้แม่ของคุณย่าจูน วันแต่งงานนะคะ วันแต่งงานคุณย่า นี่แหละ เราจะได้รู้ว่าสมัยโบราณสมัยก่อน เขาแต่งตัวกันยังไงทำยังไง นี่เห็นไหมคะพิธีจะเดินเข้าโบสถ์จ้ะพี่น้องคะจะเดินเข้าโบสถ์ก็จะแบบนี้จ้ะเขามีลูกสาวคนเดียวนะคะย่าโจนแม่ของย่าโจนนี่มีลูกคนเดียวก็เลยจะแบบพิธีอะไรเยอะแยะหน่อยเนาะค่ะพี่น้องคะเป็นคนค่อนข้างแบบมีเนี่ยนะบ้านเขาเอิญเป็นคนมี เป็นคนมั่งมีนะคะฝ่ายย่าโจนนี่นี่เห็นไหมรูปแต่งงานเพื่อนนะคะ แล้วก็ดูความสุขของคุณย่าโจนที่ยิ้ม แล้วก็เล่าให้ทรายฟังนะคะ พี่น้อง แล้วทรายก็จำคนไม่ได้ก็บอกไปใส่แว่นตาได้แล้วเธอ
Dog.
เออย่าบอกนั่นหมาไมเคิลเจม
Jem.
เจม
Yeah.
เจม This is your dog, Mom. This is your dog.
Yes, that was mine.
Yeah.
Yes.
What you call him or her?
Ren. Rex.
Rick.
Rex.
Him or her?
Him.
Oh, him. Rick.
Rex.
อันนี้เป็นหมาย่าจูน Rick ย่าบอกชื่อ Rick Rick.
Yeah. I left him with my mother and father.
When you met
After I got married.
after you got married.
You see, left there. And I remember my dad, when we had to have him put down.
อ๋อ
And my dad, me and my mother used to say he was as upset with dog doing that that if it had been us.
I know.
You know, said he'd never have another.
No.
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 That was about 15 year old.
อ๋อ When they put down.
It was, yeah.
Yeah.
Yeah, a lovely dog with that.
Yes. 15 years old ตอนที่เขาเสียเนาะคะตอนที่แบบว่าฉีดยาให้เขานอนหลับไปค่ะ
Yeah.
เพราะเขาเป็นโรคอะไรไม่รู้ น่าสงสารย่าแม่ย่าโจนเลยบอกไม่มีอีกแล้วหมาอย่างนี้นะจ๊ะเนาะ Upset คือเศร้ามาก ถ้าอยู่กับพวกเธอหมายถึงอยู่กับย่าโจนนี่ย่าโจนยิ่งจะเศร้าว่างั้นอันนี้ย่าโจนเอาไว้ที่บ้านคุณแม่เขาหลังจากแต่งงานนะคะ บ้านคุณพ่อคุณแม่เพิ่น
I mean, we could have gone there after my dad died.
Yeah.
We could have gone there.
I know.
But no, it was a big garden. I mean, he used to garden a bit at home, but not to have all this lot. He wanted, what's the word I'm trying to say? Get a lot of
Thing to อ๋อ
work done at it.
A lot thing
Yes, you know what I mean.
to do ก็คือหมายถึงต้องทำใหญ่ละปรับปรุงหลายอย่างในบ้านย่าก็เลยไม่เก็บไว้ย่าว่าเนาะอืมย่าขายค่ะ
Yeah, yeah.
ที่จริงย่าบอกว่าไปอยู่บ้านหลังนั้นก็ได้ตอนที่พ่อเพิ่นเสียย้ายไปอยู่นั่นก็ได้ แต่ว่าไม่ก็คือขาย แล้วก็มัน garden มันใหญ่มากย่าว่าเนาะนั่นแหละ <laughs> ไมเคิลดีใจว่าดีแล้วที่คุณย่าขายเพราะไมเคิลก็ไม่ชอบคือกันค่ะพี่น้องมันเป็นเห็นไหมมันเป็นแต่ว่าไส้น่าจะน่าเป็นตาอยู่นี่พี่น้องมันหลายๆชั้นหลายๆหลืบมันนะเห็นไหมหลายๆชั้นหลายๆหลืบ <laughs> นอกเรื่องบ้านของย่าโจนนะคะ เรื่องบ้านของแม่พ่อแม่เพิ่น
Those always lovely here.
Yes.
And I got them here at Sicklinghall.
อ๋ออืม
Yes, at Sicklinghall. And I couldn't get them to go.
<laughs> อันนี้ front garden ค่ะ บ้านเก่าบ้านพ่อแม่ย่าโจนสวยย่าว่าย่าเอานี้ไปปลูกที่ซิกลิงฮอหมายถึงบ้านเพิ่นนะตอนนี้นะมันไม่เกิดย่าว่าเนาะพี่น้องค่ะ
Yeah.
บ้านเพิ่นนะโอ้ยใส่สะออนใส่ชอบอยู่มันหลายชั้นหลายหลืบ แบบว่า แต่คุณย่าบอกว่ามันใหญ่ไปตอนนั้นสำหรับเพิ่นสามคนกับไมเคิลนะเพิ่นเลยขายนั่นแหละถ้าไม่ขายนี่อุ้ยสวยค่ะ แต่ว่าคนเขาซื้อแล้วเขาทำใหม่ยิ่งใหญ่เป็นสองเท่าเลยย่าว่าเขาทำใหม่นะคะ เพราะสวนหลังบ้านก็ใหญ่มากที่ทรายเปิดให้ดูนี่จ้ะไหนเนาะสวนหลังบ้าน นี่จ้ะสวนหลังบ้านเป็นเขาเรียก vegetable garden ก็คือปลูกผักกินปลูกอะไรเนาะค่ะ อันนี้รอบหลังบ้านย่าบอกเขาทำใหม่แบบว่า เป็นรูปแบบว่าให้มันสูงเท่ากัน แล้วก็ทำสวยแล้วก็ต่อเติมเยอะมากเขาบอกเนาะย่าว่า
Don't know, there's just two left.
Cabbage อ๋อบอก
Cabbages.
<laughs> ย่าว่าคือมีสองอันเหลือเท่านั้น Cabbage เออจ้ะ เขาเจ้าทำใหม่ เขาเจ้าซื้อแล้วเขาทำใหม่ ย่าแบบผ่านไปเขาเห็นนะว่าต่อเติมออกมาเยอะ ใหญ่กว่านี้เป็นสองเท่าเลยย่าว่า